มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆ รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่า เวลาคงจะช่วยต่อ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆ รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา
This type of feeling, you know I can hide that. แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that? If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, 'cause all I want is you now, you now. But I'll be patient and wait, 'cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me.
รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ ว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ ว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา
กลับมาครับคุณผู้ชมฮะอยู่ต่อสยามเล่นครับคิวแล้วก็ซันนี่ด้วยและแน่นอนเมื่อกี้เราเพิ่งดู MV ของน้องเอมไปนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือน้องเอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ม สวัสดีน้องเอมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ทำไมต้องหวัดดีหนูขนาดนั้นนะพี่ซันนี่
เนี่ยพี่รักไง
อ๋อ
เราเป็นน้อง
ถ้าเกิดรักแล้วหวัดดีอย่างนี้ได้
ได้เอาลองดูไหมรักที่แน่ แซ่
อ้าวก็รักไงแต่ได้หวัดดีด้วย บัตโตอ้าว
ทักทายน้องเอมกันหน่อยดีกว่า
ครับให้น้องเอมทักทายคุณผู้ชมด้วย
ให้เอมทักทายคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมนะคะ AF11 ค่ะ
ใช่แชมป์ของเรา
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีซิงเกิลแรกปล่อยออกมานะฮะแล้วอยู่ในชาร์ตของ True Music Top 20 Chart ด้วย
นี
นะครับผมเมื่อกี้เพิ่งได้ดู
่
MV ไป
ค่ะ
ก่อนอื่นเลย
ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว
นี่ เอ้ยโอ้เต้นเยอะกว่าเอมอีกว่ะโอ้ตายตายตายโอ้ตายตายตายโอ้
เชื่อในหัวใจ
อะไรไม่รู้อะอะไรไม่รู้เห็นเขาโยกเข้าโยกออกอยู่เนี่ย
เพลงมันใส่โอ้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 ตายตายตาย
เดี๋ยววันนี้มีโชว์ด้วย
หรือว่าถ้าเพี้ยนไปนิดนึง
เหรอไอโยกเข้าไม่ได้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาไว้รอซิงเกิลคุณแล้วกัน
ได้เดี๋ยวโยกเข้าไม่ของเราเป็นท่าโม้แป้งอย่างเดียว
ถ้า เอาโม
โม้ โมแป้ง
เอาพูดถึงน้องเอมดีกว่าหลังจากที่แข่งขันจบออกมา
อ่ะ
ค่ะ
ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เปลี่ยนเลยแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะแต่ก่อนเราก็เหมือนเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีฝัน
ครับ
อืม
แล้วก็ไปตามหาฝันแล้วพอออกมาจากบ้านมีคนรู้จักมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ครับ
อืม
ก็เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแล้วก็มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่ามันคือทุกอย่างที่เราฝันไว้
ใช
อืม่
ค่ะ
นะก็ใกล้ๆกับผมเหมือนกันตอนเด็กๆผมก็มีไฝครับ
ฝัน
ฝันค่ะพี่
ผม
ค่ะฝันคนเรา
ฝัน
ใช่แล้วผมก็ไปเอาออกครับไฝผมมันก็เปลี่ยนไปนะครับผม
ชอบจริงๆเลยชอบจริงๆที่มันยังเล่นต่อเนี่ยชอบมากเลย
นะก็ตอนนี้เรียบร้อยออกมามีชื่อเสียงโด่งดังนะมีแฟนคลับตาม
ยังค่ะพี่
เฮ้ยดังนะคุณ
ดีโอ้ยดัง
สาธุพี่สนิ
ดีดังบ้า
ใช่เปิดโวลุ่ม20อ่ะ
โอ้ยเออ
ใช่เพลงเปิด
ดังมาก
ดี
นะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากว่าเขาจะมีประสบการณ์ด้านการทำงานในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะออกมาต้องถ่ายแบบแน่นอนถูกไหม
เอาถ่ายแบบ
ใช่มีถ่าย
ถ่ายแบบแล้วมีซีรีส์ด้วย
มีซีรีส์
ซีรีส์
AF11 The Series ค่ะ
F เนี่ยมายังคะ
กำลังจะปิดกล้องแล้วค่ะน่าจะได้ดูน่าจะใกล้แล้วค่ะใกล้มาก
โอ้จริงเหรอ อ๋อเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องราวในบ้านเขา
อ๋อเหรอ
ๆคือเป็นเล่นเป็นตัวเองเลยชื่อเอมเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับให้คือคนดูคิดถึงในบ้าน AF ก็มันก็จะมีความคล้ายคลึงนิด
ใช่ไหม เออ อืมอืม
เหรอ
หนึ่ง
บทบาทก็จะเป็นตัวเรานี่แหละ
เป็นตัวเราเลยแต่ว่ามีแบบมุมดราม่ามุมหักมุมมี comedy มีอะไร
อันนั้นคือเป็นการแสดงแต่คือ
ใช่ค่ะ
character คือตัวเรา
ใช่เลยเป็นตัวเราเองเลย
ก็ติดตามกันต่อได้
ค่ะ
ถ่ายแบบมาแล้วซีรีส์แล้วและ
ค่ะ
อ่า
ที่สำคัญก็คือเขาประกวดมาในเวทีของการร้องเพลงก็ต้องมีซิงเกิลออกมาเรียบร้อยแล้วชื่อว่า
ใช่ เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ
อืม
ทำไมถึงออกมาในรูปแบบนี้จริงๆแล้วซิงเกิลแรกมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงบ่งบอกความเป็นเรา
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเนื้อหาต่างๆนานาบางทีมันจะมาจากตัวศิลปินอันนี้มันเกี่ยวกับตัวเราอะครับ
อืม
คือหนูจะบอกว่า AF รุ่นนี้คือโชคดีมากเพราะว่าเราได้ทำเพลงตั้งแต่อยู่ในบ้านเลยค่ะตั้งแต่
อืม
อืม
ในบ้านเนี่ยพี่แม็กซ์สลันเป็นโปรดิวเซอร์ให้หนูเข้าไปคุยตั้งแต่ในบ้านเลยว่าหนูชอบเพลงยังไงชอบ
อืม
อืม
ดนตรียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเหมือนกับเป็นเอาตัวเราออกมามากที่สุดหนูก็บอกเลยหนูไม่ชอบร้องเพลงอกหักชอบร้องเพลงแบบแนวบวกบวกมากกว่า
อืม อืม
แนว
ดนตรี
อืม
บวก
ก็เป็น R&B ป๊อป R&B ประมาณเนี้ยสไตล์ที่เราชอบคือหนูรู้สึกว่าเป็นซิงเกิลแรกที่ลงตัวมากๆแล้วหนูก็โหลดเพลงหนูบ่อยมากโหลดฟังเองค่ะพี่
สไตล์ที่เราชอบ ฮะ
โหลดฟังเอง
ครับ
โหลดฟัง
ด้วย
ต้องโหลดมาแล้ว
เอง
อุดหนุนตัวเอง
ลบทิ้งแล้วโหลดใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อุดหนุนตัวเอง
ใช่อัดยายซื้อขนมยาย
เออ เป็นวิธีที่ดี
ไม่เหมือนกับเราชอบซิงเกิลเราก็เหมือนเราก็
ครับผม
เออ
ฟังบ่อยแล้วก็ดู MV บ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ดู
ครับ
MV บ่อยเพราะอะไร
เพราะว่าพี่โก้ไม่ใช่เพราะว่า
เอ้ ยพี่
ไม่ใช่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 
ก้าวของเรา
พี่แก้วพี่แก้ว
มันเป็นเหมือน MV ตัวแรกในชีวิตซิงเกิลแรกก็เราภูมิใจค่ะ
ครับ
ภูมิใจ
ภูมิใจจริงๆค่ะ
ครับ
ใช่การจัดแสงดีการจัดแสงดีมากใช่เพราะคุณโก้นี่คือขาวมากนะ
นะฮะซึ่งตอนนี้นะ ดีมาก ขาวขาว
แล้วหนูทำไมคะพี่
ขาวขาวเหมือนกัน
หนูก็ขาวเหมือนกันแต่ว่ามีการจัดไฟแยกนิดนึง
ใช่ใช่
ใช่ไฟก็ต้องจัดให้คนคนหนึ่งต้องเบากว่าแล้วคนหนึ่ง
แล้วเวลาร่วมเฟรมอ่ะ
เฮ้อ
ต้องแรงมากอ่ะเพื่อให้เท่ากัน
อ๋อเหรอ อ๋อ
ครับผม
นะฮะคือปลื้มโก้อยู่แล้ว
ค่ะ ข้าม เรื่องนี้ดีกว่า
นะฮะแล้วตอนนี้ทีมงานครับก็ได้ติดต่อโก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs>
ทำไมคะพี่
เดี๋ยวจะให้คุยกันตอนนี้เลย
อ๋อไม่
เป็นพี่โก้แซกแมนนะคะผม
นะฮะ อ้าว ฮัลโหลครับโก้ครับฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกับโก้นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวโทรให้
ไหนจริงป่ะ
เดี๋ยวไม่เอา
เดี๋ยวโทรให้
บ้าไม่เอา
โทร
เดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องกลัวรายการเรา
นี่มันทำอะไรอยู่
ไม่เอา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 
จัดให้ได้ นะฮะถ้ามันตื่นแล้วนะครับ
นี่เฮ้ยเดี๋ยวคนเรามันนอนยาวขนาดนี้มันหรือมันตายฮะ
ไม่คือช่วงชีวิตที่คุณทำงานหนัก
อ๋อใช่ใช่
เรานอนไม่เป็นเวลา
ช่วงนี้วงเขามาแรง
ใช่แล้วก็ไหนเขาจะมีละคร อีกนะครับอ้าวแล้วทำไมถึงเลือกโก้มาเล่น
rooftop rooftop อะไรของเขาเนี่ย
MV
คือจริงๆหนูไม่ได้เลือกคือพี่ๆทีมงานก็เหมือนแบบ cast หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีว่า
อืม
แคสจริงหรือเปล่า
บังเอิญ ว่าพี่ๆเขารู้ว่าหนูปลื้มพี่โก้พี่เขา
อืม
อ๋อ
เลยบอกว่าจะได้ไม่ต้อง acting เยอะจะได้เขินจริงพี่
อ๋อ
อ๋
โก้มาเล่น
ก็เลย
อ
ค่ะไม่มีแต่จริงๆไม่มีอะไรก็เป็นแบบแค่แบบเป็นแฟนคลับปลื้มๆพี่เขา
ได้ ไม่มีอะไรนะ อ่า ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วถ้ามีอ่ะ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
เอออย่าเพิ่งมีเลย
จะไม่มีอะไรนะ
อย่าเพิ่งมีเลย
ตื่นยังโก้ตื่นยัง ถ้าตื่นแล้ว phone in เลย เดี๋ยวคุยกันสักนิดหนึ่ง
เอ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
นะ เนื้อหาของ MV ก็ออกมาที่มันข้องเกี่ยวกับเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวเนี่ย
เปิดใจไม่เปิดตัว
อืม เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันก้ำกึ่งของคนที่แบบเจ้าชู้วะ
มันไม่เจ้าชู้อะพี่มันเป็นหนูว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยเราบางคนอะออกตัวแรงไปแล้วมันจะผิดหวังหนูว่าผู้หญิงเราควรจะเปิดใจแหละเปิดใจคุยเปิดใจดูใจ
อืม อ๋อ
ก็แสดงว่าเปิดใจคุยได้หลายๆคนพร้อมๆกัน
กัน ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนแต่เหมือนอย่างแบบเราก็เปิดใจก่อนแต่ว่าเรายังไม่เปิดตัวเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่า
ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเขาหรือเปล่าต้องลอง
ใช่ใช่
ครับ
คุยกันไปก่อน
คือพอเราเปิดตัวปุ๊บมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังมันจะเจ็บนะ
นะฮะ ตอนเนี้ยโก้อยู่ในสายแล้วคุยกับโก้เลยครับ
ก็
ใช่เหรอคะ
ฮัลโหลโก้
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินป่ะเอ็มได้ยินป่ะ
ฮัลโหลได้ยินป่ะ
ฮัลโหล
เอ็มได้ยินป่ะ
สวัสดี
เอมได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
อ้าวขอมอนิเตอร์ลงมาหน่อย
ขอมอนิเตอร์หน่อยพี่
ฮัลโหล
โก้ครับ
สวัสดีครับ
โก้อยู่สยามเด็กเล่นนะฮะอยู่กับคิวแล้วก็ซานิและที่สำคัญตอนนี้แขกรับเชิญของเราคือน้องเอมนะครับโก้
บ้าจริง
ก็
อ๋อสวัสดี
มาเล่น MV ให้เอมใช่ไหม
ใช่ใช่สวัสดีน้องเอม
รู้ไหมว่าเขาปลื้ม
รู้ไหมว่าเขาปลื้มเรามาก
ไม่รู้
อ๋อตอนนี้รู้ยังอ่ะ
เหรอ
ไม่รู้ อันนี้รู้แล้วไม่ผมก็ปลื้มน้องเขาเป็นคนเก่ง
เน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โก้พูดอะไรคิดดีๆนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือพี่
ไปก็
ไม่ก็ปลื้มในผลงานไง
สาวเนี่ย อ๋อ
เหมือนกัน
เพลงก็เพราะโอ้ยผมร้องได้ทั้งเพลงนะ
เหรอ ก็
โก้คิดดีๆก่อนตอบนะมึง
ก็
เออ
ไม่มีอะไร
ได้เอ้าเอมอยากพูดอะไรกับโก้ครับ
ก็อยากจะขอบคุณพี่โก้ที่แบบเล่น MV ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าพี่โก้เป็น
ครับ
professional จริงๆเล่นด้วยแบบว่าไม่กี่ take ก็ผ่านผ่านผ่านอะไรเงี้ยจริงๆพี่โก้เก่งมากก็
จริงป่ะ ถ่ายทำงานเร็ว
เป็นพระเอกที่ปากห้อยมาก
ไม่ใช่
ครับผมไอ้นี่มันเร็ว
ที่นี้
ก็อยากจะเราวันนั้นยังไม่ได้ขอบคุณเลยเพราะ
จริง
อ๋อเหรอ
ว่า ถ่ายเสร็จทุกคนก็รีบแยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเราเซตเพื่อนเรามาถ่ายต่อใช่ไหม
ใช่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่โก้ละกันแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกัน
ถ้ามีโอกาสก็สานต่อกันนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีงานหน้าก็อยากร่วมงานด้วยค่ะ
อะ ได้อยากร่วมงานอีก
แสดงว่าถ้าเกิดมี MV อาจจะมี part ต่อเนื่องคือเรียกโก้มาเล่นอีก
ถ้าพี่โก้ยินดีนะ
โก้เล่นไหมโก้
ยินดี ยินดีครับ
ยินดีสิอีโก้มันมองเห็นเงินมาก่อนล่ะ
แต่ว่า MV ตัวหน้ามี love scene นะโก้นะ
ช่วยกันเอ้ย
ฮะ
มี love scene นะเอาเปล่า
MV ตัวหน้ามี love scene นะ
ไม่เพราะผู้กำกับเขาก็ต้องมีดูความเหมาะสมได้
อ๋อเอาที่
อีโก้เล่นหลาย take เลยแหละบอกเลย
แหมละครคุณยังมีเลย นะ
ตบจูบตบจูบ
เอาสุดท้ายก็ครับอยากพูดอะไรกับเอมครับ
ก็ขอบคุณน้องเอมเหมือนกันนะครับที่เหมือนกับว่าเลือกผมไปเล่น MV ตัวแรกของเขาด้วยนะฮะก็แล้วก็ต้องบอกว่าน้องเอมก็เก่งมากสมกับที่แฟนคลับรักแล้วก็แฟนคลับเยอะมากๆอย่างนี้นะฮะก็
ไอ้ยะ
ขอให้ทำผลงานดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆครับ
ครับ
อีโก้พูดดีเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากมาก
คือถ้าจะคุยกันนานกว่านี้ผมแนะนำให้แลกเบอร์กันเลยนะครับผมแล้วไปฝากฝังกันเอง
อย่าสิ
นะครับผม
อย่าสิ
อย่าสิเดี๋ยวมาทำจริง
แต่โก้พูดดีมากโก้พูดดีมากขอบคุณโก้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โก้ค่
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ค
ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณสยามเด็กเล่น
รับ
โก้ครับ
ครับ
สู้ๆครับโก้ครับบ๊ายบ
ผม
ครับสวัสดีครับ
ายนี
ก็เป็น VJ ของเรานี่
่
อ่
ใช
แหละนะคะ
า
่
ก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละอยากมาเจอก็มานี่บ่อยๆ
ใช่เขาจัดช่วงดึกอ่ะก็ก็มาได้
ว่างๆอ่ะเราดึกอ่ะไม่มีใครตามเขามา
ใช่ใช่แล้วแต่ว่าช่วงนี้เขาก็ถ่ายละครไง เขาถ่ายตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
ว่างว่าง ว่าง
ถ้าไม่ถ่ายละครอยู่ก็โทรไปไม่คุยแล้ว
ไปเจอมันที่มิวส์ได้มันอยู่บ่อยอยู่นั่นบ่อย
ครับครับผมใช่เขาไปดูแลร้านเขาแถวนั้น
แต่ว่าไปถึงก็คุยกับมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่เพราะตอนนั้นเขาเปรี้ยแล้ว
อะไรใส่ ครับผมก็ไปอย่างเยอะแล้ว
ลิ้นพันกันอยู่
โธ่
ไอ้นี่ก็ไปเผาเขาโอ้
เปล่าไม่ได้เผา
ไอ้นี่พูดจริงๆนะมีตัวต่อไปคิดว่า อาจจะมีโก้มาเล่นอีกไหม
ก็ถ้าดูแบบทุกๆอย่างนะพี่โก้ยินดีก็ยินดีค่ะ
ถ้าเนื้อเรื่องมันต่อเนื่อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
มา
ประโยคเมื่อกี้มันแหม่งๆถ้าทุกอย่างพี่โก้ยินดีก็ยินดีค่ะคือ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ค่ะเหมือนกับว่าถ้าเนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ ก็ต้องคุยให้เคลียร์บางที
อ่
ก็เพลงต่อ
มันไม่
า
ไปเป็นเพลงเปิดตัวยังไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย
เคลียร์ไง เปิดตัวไม่เปิดเผย
เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเรื่องดีกว่าหนูว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
พอเปิด ออกนะไปเรื่อยไปเรื่อย
อ๋อ
พี่ซานิ
ไปเรื่อยดีกว่า
เหรออ๋อเปลี่ยนเรื่องเหรออ๋อโอเคไม่มีอะไรมาก
ไปเรื่อยไปเรื่อยแล้ว เออ ค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็
ไม่มีอะไรมากเอ้ยเดี๋ยว small talk เอ้ย small talk ใครจัดอะ
ยังไม่ใช่หรือใช่
เอ้ย Talk to Teen Talk to Teen อ๋อคุณปอนคุณเจริญคุณทิชาโอเค
อ๋อ อ๋อเหรอไม่ใช่
เอา เดี๋ยววันนี้ไม่โชว์ด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องของเต้นน้องเอมไม่แพ้ใคร
ถูกต้อง
อ่า
อยากดวลปะล่ะ
เฮ้ย
อ่ามาพี่
ไอ้นี่เขาก็ไม่แพ้ใครเรื่องปะแป้งอะ ปะแป้งแจกไพ่
น้องเขาเต้นสไตล์ดีไงเราจะมีสไตล์ของเรา
แล้วคุณคือสไตล์
เฮ้ยต้องลองดู
อยากเห็นพี่ซันนี่เต้น
ไอ้ตู่ขำคนแรกเลยเมื่อวานมันเห็นท่าแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเรียนเต้นปะ
เรียนเคยเรียนเต้น
เอาละครับ
แต่จริงๆหนูเริ่มเต้นกับร้องเพลงมาพร้อมๆกันค่ะแล้วก็ในบ้านบางอาทิตย์ก็จะโดน
อืม
commentator ว่านี่ตกลงหนูชอบร้องเพลงมากกว่าหรือเต้นมากกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเราชอบทำสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน
หรือร้องหรือชอบเต้น อืม
มันเลือกไม่ได้
เพราะฉะนั้นซิงเกิลมันก็เลยออกมาในรูปแบบของการเต้นด้วย
คือแต่จริงๆแล้วว่าหนูตั้งใจว่าซิงเกิลแรกหนูจะเต้นแบบยับ
อืม ยับเลยนะ
ยับ
เลยตอนแรกอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับ
โอ้แต่นี่ก็
คุยกับพี่แม็กซ์สลันว่าเราขอแบบเบาๆก่อนแล้วก็ซิงเกิลต่อไปก็อาจจะเต้นมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ย
เป็นแบบ soft ๆก่อน
คือไม่แบบปล่อยเพลงช้างี้หรอ
ก็ถึงหนูถือว่านี่ช้าแล้วนะสำหรับหนู
คือเอาเต้นอีกเหรอ นี่ช้าแล้ว
สำหรับ
ใช่
สำหรับเขา
น้องไงใช
สำหรับหนู
ใช่ไหม
่
ว่าช้าแล้ว
โอ้โห
เพรา
เพราะว่า
ทำไมถึง
ะถ้าน้องเนี่ยปกติน้องฟัง Ice Ice Baby เดี๋ยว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 คนดูแลถึงขั้นหัวเราะ เพราะว่าอายุอานามเป็น Ice Ice Baby มากๆเออ
นะ
เออ
ออกมาเนี่ยก็ได้ทำงานหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
ได้สัมผัสและทั้งการแสดงถ่ายแบบร้องเพลงชอบอะไรมากที่สุด
อืม
ก็ตอนนี้จริงลองงานพิธีกรสยามเด็กเล่นด้วยอะไรเงี้ย
โชคดีมากโชคดีมากที่เอมเป็นผู้หญิงโชคดีมากเลยคิวเอ้ย
เพราะว่ายังไม่เคยลอง พี่ซันนี่คือหนูว่ายังไม่เคยลองงานพิธีกรจริงๆหนูก็อยากลองงานพิธีกรด้วยเพราะว่าเหมือนเราก็รู้แล้วว่าการ
ครับผม ครับเฮ้ยรักกันนี่เฮ้ยรักกัน
เฮ้ยเฮ้ย Talk to Teen ว่างเปล่าวะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โหถ้าไปท็อปทียิ่งหนักเลยอะโอ้ผู้หญิงเยอะอะไรกันแล้วล่ะ
เหรอ ไม่ได้เหรอ
ผมยุ่งหมดแล้วอ่ะ
ผม อ๋อพี่ผมยุ่งเหรอ
ผมยุ่ง
พี่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ พี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่อะคือเหมือนได้ลองหลายๆแบบจริงก็พิธีกร
เอออยากทำพิธีกรไปด้วย
ก็อยากลองแต่ว่าเหมือนตอนนี้เราก็อยากโฟกัสเรื่องเพลงก่อน
นี่พี่จะบอกให้เลยถ้า
อืม
ค่ะ
อยากทำพิธีกร
ทำยังไง
ยังไงคะพี่
สยามเด็กเล่นนี่ไม่เหมาะกับน้องเอมเลยเพราะว่ามันบ้าดีเดือดยาอ่อน
ไม่เหมาะไม่เหมาะทำไม
นะครับ Talk to T เนี่ยอัปเดตข่าวสารนะผมว่ามันก็ดีแต่ว่าตอนนี้วีเจเขาเยอะ
เออ
ผมว่าต้องตอนดึกมอเมาส์เพราะว่าโก้จัดด้วย
เดี๋ยวพี่ก็โยงเรื่อง
ฉีกไปเลยเอา
ไปมอเมาส์ด่วน
ให้ห่าง
หนูล้อเล่น
เลย
เอาให้ห่างพวก
จริงๆ
อย่ามายุ่งกับรายการนี้
เราที่สุด
จริงๆหนูขอโฟกัสงานเพลงงานเพลง
ครับผม คือตอนเนี้ยไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่เนี่ยนะครับผม
แค่ตอนนี้พวกเราก็ลำบากแล้วอย่าหนักไปกว่านี้เลย
ระส่ำระสายกันไปหมดแล้วนะฮะ
อย่า เอาก็ลองไม่แน่ผมว่าเร็วๆนี้น่าจะได้สัมผัส
งาน อ่า
กับบทบาทของพิธีกรที่ไม่ใช่สยามเด็กเล่น
อืม มี
ค่ะ
นะครับผม
เตรียมครับผม
ครับผม
มีเตรียมซิงเกิลต่อไปยังคะ
ก็อยากจะทำถ้าที่คุยพี่แม็กนะคะเป็นเต้นมากขึ้นถ้าหนูได้ทำซิงเกิลต่อไปก็อยากจะให้คนเห็นหนูในด้านที่เป็น
อืม อืม
dance เลยเหมือนกัน
เอ
ดีก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ที่วางไว้ค่ะ
เขาก็ชัดเจนมาทางของเขา
ในประเทศ
ค่ะ
ใช่ในประเทศไทยก็ไม่มีแบบเต้นหนักๆเลยสำหรับ่ศิลปินหญิง
ใช ถูกต้อง
ค่ะ
นะก็ต้องรอติดตามผมถามนิดนึง ทำไมต้องเป็นพี่แม็กซ์ลันเขามีการเลือกก่อนเข้าบ้านว่ามีเลือกได้มี4คน
ค่ะ
เขาเลือกคุณหรือว่าอะไรยังไงฮะ
น่าจะเป็นด้วยคุยคอนเซปต์ตัวเราแล้วก็เพลงทุกๆอย่างอะค่ะพี่แม็กซ์สลันน่าจะเป็นฝ่ายเรื่องหนูมากกว่าหนูไม่
ครับ อ๋อ
ได้มีสิทธิ์เลือกค่ะตอนนั้น
ดีนะที่ว่านไฉไม่เลือก
ทำไม
4คนของว่านไฉไปก่อนเลยนะครับ
ไปไหนอะ
ออกจากบ้านก่อนเลยเลือกมา4คนไปก่อนเซตแรกเลยนะ
ไม่ใช่เขาอยู่ในการรีบทำงานหรือเปล่า
เขาเรียกผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออ
ออกมาก่อน4คนเลย
เออเขารีบ
ใช่
ถ้าว่านไฉเลือกอาจจะไม่ได้แชมป์นะ
ใช่อยู่กับพี่แม็กซ์ดีแล้ว
มาก่อนเลยนะ ดีได้ตัวเทพ
ค่ะก็ เหมือนพี่แม็กซ์สลันคุยกับเราแล้วมันคลิกอะค่ะพี่
เข้าทาง
<coughs> รู้ใจกันแบบแค่พูดนิดเดียวพี่เขาก็มองเห็นแล้วว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยก็
ครับ อ๋อ
ค่ะดีใจที่ได้
ถ้าคุยกันแล้วคิดก็ดีอะ
ใช
เนาะ
่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีโชว์สดๆด้วยวันนี้จากน้องเอมครับรับรองว่า
ค่ะ
ค่ะ
สนุกแน่ๆ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ไปหนึ่งงานจากน้องน้ำ AF11 ดีกว่า
รุ่นเดียวกับเขาเลยค่ะปากดีไม่มีที่ไปค่ะเพลงนี้เพราะเหมือนกันค่ะไปฟังค่ะ
ครับ ไปครับ ได้เวลา
ที่เรา
จะได้
พบกับ
น้องเอม
AF
11
ทำไมไม่พูดทีละประโยคไปเลยวะ
ก็นั่นน่ะดิเฮ้ยมันเราเป็นต้องสร้างความแตกต่าง
และเพลงนี้ของเขา
คือเพลง
อย่างซิงเกิลแรกในชีวิต ของเด็กผู้หญิงที่ตามหาฝัน ตามล่าฝันมาตลอดชีวิต
เด็กผู้หญิงคนนี้
ครับ
คือผู้หญิงที่มีตาดำบ้างน้ำตาลบ้าง
ยากไป
เอาเหรอ
และเขาผู้นี้คือเจ้าของเพลง เปิดใจไม่เปิดตัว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 
มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆ รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยตอบ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆ รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไง
ก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา This type of feeling, you know I can hide that. แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that? If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, 'cause all I want is you now, you now. But I'll be patient and wait, 'cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอ สักนิดได้ไหม ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมฉันไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา
สุดยอดเลยครับผม แหม
ดีเนาะ
เป็นการเก็บ beat ค่ะพี่ซันนี่สนใจไหมคะ
ดีมากเลยสนใจมากเลยค่ะ
ครับ สนใจอะไรน้อง
พี่ไม่ชอบเก็บบีดหรอพี่ชอบ
อ๋อเหรอเก็บบีดเก็บบีด
ครับผม ครับผม
เก็บ beat เก็บ beat อ่ะ
เอ้ ย ได้เก็บบีดฮะ ช่วงท้ายแล้ว เดี๋ยวให้น้องเอมฝากผลงานดีกว่า
ฝากผลงานดีกว่าใครอยากฟังเพลงนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะฝากทั้งอัลบั้มเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
AF11 มันส์ค้างค่ะ อัลบั้มดีทุกเพลงการันตี by เอมสาธิดาค่ะ ก็
อืม
ยังไงก็อย่าลืมโหวตเพลงนะคะ ก็โหวตได้เลยทุกรายการของ True Music แล้วก็ชาร์ตอื่นก็อยากจะขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนที่ช่วยโหวตเพลงเอมนะคะ ก็ถ้าอยากดาวน์โหลดก็ truemusic.com ได้เลยค่ะ iTunes ก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะก็เพลงจะได้ขึ้นอยู่ในชาร์ตของ
ค่ะ
True Music Top 20 ตอนนี้
ค่ะ
อืม
อยู่แล้วด้วยจะได้อันดับเนี่ยไต่ขึ้นไปนะฮะ
อืม ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เข้าสู่ Top 5 ด้วย
แล้วใครอยากติดตามเอ็มส่วนตัวทำไงคะ
ครับ
IG เอมสาธิดาค่ะ แล้วก็ Twitter AF11 ค่ะ ติดตามได้เลยก็จะมีอัปเดตอะไรสนุกๆ ติดตามตารางงานอะไรได้
Facebook มีไหมคะ Facebook
Facebook หนูไม่ค่อยได้เล่นค่ะแต่มีแฟนเพจที่น้องๆทำให้
อ๋อ แฟนคลับทำเนาะ
แต่ว่าก็มีเข้าไปตอบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็มีเข้าไปบ้างค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็ลองไป search ดูได้จริงๆแล้วก็แค่
ได้ค่ะ
AF11 หรือว่าเอมสาธิดา
ใช่เจอแล้วใช่
ก็เจอหมดทุกอย่างในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กกับน้องเอมด้วย
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
รายการของเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดฮะโอกาสหน้าเชิญใหม่
ได้เลยค่ะ
ใช่เพราะเดี๋ยวเขาต้องออกกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วผลงานของเขานะคะผลงานของน้องๆนะคะ
นะซิงเกิลหน้า ใช่ใช่ ครับผมเอาแหละ
เอาล่ะ ไปเลยเหรอ
เอาดิ
เออลาลาลา
พร้อมนะ
เออนะ
พร้อมนะมาเอาเลยลุย
เอาไป เฮ้ยไม่ส่งมาเลยเหรอส่งมาหน่อยดิ
แล้ววันนี้ครับก่อนที่เราจะลากันไปครับขอบคุณน้องเอเรียบร้อยแล้วเราจะลากันไปด้วยคำคม จากซานีครับผม
ตอนนี้ขอปล่อยนกปล่อยปลา เพราะที่ผ่านมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นี้ว่ะเฮ้ยไม่ลา
ฮะ ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ลา
ฮะ
หนูชอบนะหนูชอบ
อ๋อแต่อาจจะเป็นเพราะว่าปีใหม่แล้วชีวิตก็เลย
ใช่มันต้องทำดีนิดนึงดิวะ
ทำดีนิดนึง
เออ
ปกตินี่ไม่ใช่เลยนี่ไม่ใช่อย่างเงี้ย
เมื่อวาน
อ๋อนี่คือแบบเอ้ยแต่วันนี้มันเป็นคำคมที่ดีมากอะ
ดี
สุดยอดแบบนี้
นะเรื่องปล่อยนกปล่อยตัวปล่อยมาเยอะละ
เนี่ย ครับไปดีกว่าวันนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ อันนี้ปล่อยแป้งแล้วแหละปล่อยแป้งปล่อย